โอ้ย เกือบไม่เจอนะครับนี่ อันนี้คือเห็ดไคนะครับ ได้ตำป่นแล้วครับนี่ ป่นเห็ดไคหอมๆ ครับนี่ โอ้โห เอ้า อะไรอยู่เนี่ย โอ้โห ยังมีซ้อนอยู่ครับนี่ อื้อหือ ว่าจะให้มันโตสักหน่อย มือเราไปโดนมันหักนะครับ โอ้ ไม่มีที่ใส่เลยเว้ย โอ้ ได้เห็ดไคนะครับ เราก็ได้พอป่นพอแจ่วแล้วนะครับ นี่นะครับ อ้าว นี่อีกดอกหนึ่งนะครับนี่ เราจะเอาเลยครับ เดี๋ยวมันจะบาน มันจะ โอ้ นี่ครับ เห็ดไค โอ้ พอป่นมื้อแลงครับนี่ พอป่นแลงแล้ว ถ้าฝนชุกๆ นี่ อันนี้มันยังไม่ชื้นนะครับ โอ้ ได้การเลย